มันเริ่มทำให้ผมรู้สึก สบายใจมั่นใจขึ้น ถึงจุดหนึ่งมันเริ่มมีรายได้ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง นั่นแหละคือสิ่งที่จะบอกเราว่ามันเริ่มคืนทุนแล้วนะ แต่ถามว่าวันนี้ เราทำไมถึงเอาโคกหนองนา ไปตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่จะคืนทุน ขนาดอาชีพที่เราทำวันนี้ เรียนจบมาทั้งชีวิตออกไปทำงานไม่รู้กี่สิบปี แต่วันนี้อาชีพที่เราทำ ที่เราทุ่มเทเรียนรู้ มันกลับทำให้เรายังต้องมาหาอาชีพอื่นในวันนี้ เพราะฉะนั้นผมอยากให้พวกเรา ให้โอกาสสำหรับ การทำโคกหนองนากับตัวเอง อย่าบอกว่าโคกหนองนาคืนทุนเมื่อไหร่ อย่าบอกว่าโคกหนองนาต้องใช้ทุน จงให้ความยุติธรรมโคกหนองนาเหมือนกับอาชีพอื่นที่คุณเคยทำมา มันจะทำให้เราค่อยๆสร้างมันออกมา แต่ถ้าวันนี้เราเคยล้มเหลวมาทั้งชีวิต แล้วพอจะมาทำเกษตรมาทำโคกหนองนา เรากลับตั้งเงื่อนไข กลับตั้งคำถามกับมัน มันก็จะเท่ากับเราปิดกั้นโอกาสตัวเองครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมานะศรีจันทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่ภายในโรงเรือนของผมนะครับ ที่สร้างขึ้นมา บริเวณขอบบ่อ ที่ผมเลี้ยงปลานี่แหละครับก็ดีใจมากนะครับถึงแม้มันจะเป็น เพิงหมาแงนเล็กๆนะครับ แต่มันก็คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจ เพราะสามารถสร้างด้วยตัวเองจนเสร็จสิ้นทุกอย่างนะครับ ทำให้ผมได้มีพื้นที่สำหรับมานั่งพัก สำหรับที่จะนั่ง หลบแดดหลบฝนและถ่ายทอดคลิปเรื่องราวต่างๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง อนาคต ผมก็จะได้มา อาศัยแถวนี้ดูแลต้นไม้แถวนี้ ก็คงจะทำให้ต้นไม้จะเริ่ม เจริญเติบโต ได้ดีกว่าอดีต เนื่องจากว่าที่ผ่านมา ผมก็ไม่มีที่จะหลบแดดหลบฝน ก็เลยทำให้ค่อนข้างที่จะห่างหายจากการที่ได้ดูแลต้นไม้ที่ผมปลูกนะครับ ผมก็ขอให้กำลังใจไปถึง FC ทุกๆท่าน ไปยังพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ พวกเราค่อยๆดิ้นรนค่อยๆฟันฝ่าอุปสรรคไป ความพยายามของเรา ยืนอยู่บนพื้นฐานของความดีงาม ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งพวกเราจะก้าวข้ามปัญหาต่างๆไปได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี FC มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วยวิเคราะห์ให้ฟัง การที่คุณหมอมาทำโคกหนองนา คุณหมอพัฒนาไม่หยุดใช้ทุนเยอะแยะเลย คุณหมอมองเห็นถึงการที่ จะคืนทุนอย่างไร เพราะหลายๆคน บอกว่าลงทุนกับโคกหนองนาแล้ว ไม่ได้อะไรเลยขาดทุนอย่าไปทำ ผมคิดว่า คำพูดเหล่านี้ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาก่อน มีผู้คนที่ล้มเหลวกับการทำโคกหนองนา มีเป็นจำนวนมากนะครับ มันก็ทำให้คนที่คิดที่จะเดินเข้ามาใหม่ ก็ค่อนข้างที่จะกังวล ว่าเดินมาถูกทางหรือไม่ สิ่งที่ผมจะให้ข้อคิดพวกเรานะครับ วันนี้ ผมอยากให้พวกเราลองกลับไปมองอาชีพที่พวกเราทำอยู่ อาชีพที่เราทำอยู่วันนี้ มันมีคุณสมบัติประจำตำแหน่งของมันหรือไม่ประจำอาชีพ คนที่จะทำอาชีพนี้ได้ ต้องเรียนจบอะไรมา ต้องมีประสบการณ์กี่ปี วันนี้ อาชีพที่เราทำอยู่ เรามีรายได้เท่าไหร่ น้อยมากครับ อาชีพต่างๆในโลกนี้ ที่จะไม่ระบุคุณสมบัติของคนที่จะเข้าสู่ตำแหน่ง อย่างผมจบเทคนิคการแพทย์มา ก็ไปทำงานในการตรวจวิเคราะห์ ตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือสิ่งส่งตรวจต่างๆ จากคนไข้ ที่ทำงานในห้องปฏิบัติการนะครับวิเคราะห์ออกมาว่าคนไข้เป็นโรคอะไร มันมีคุณสมบัติบอกเลยนะครับว่าคุณต้องจบเทคนิคการแพทย์มา คนอื่นก็ไม่สามารถที่จะมาทำงานได้ถ้าไม่ได้จบมาสายนี้ หรือคนที่จะทำวิศวกร มันก็มีวิศวกรเยอะแยะทั้งไฟฟ้าโยธา วิศวะคอมอะไรต่างๆเยอะแยะ หรือคนที่จะเขียนแบบก่อสร้างก็ต้องจบสถาปนิก เห็นไหมครับว่าทุกอาชีพ มันต้องมีการระบุคุณสมบัติ แล้วคุณสมบัติที่เราจะได้ใบประกาศนี้มาได้ใบปริญญาบัตรนี้มา เราต้องไปศึกษาและเรียนรู้กี่ปี และกว่าที่เราจะเรียนจบได้ใบปริญญาเนี่ย พ่อแม่เราหมดเงินค่าใช้จ่ายในการ ส่งเสียให้เราเรียนเนี่ย เป็นมูลค่าเท่าไหร่ กับวันนี้พวกเราลองมอง การที่ผมมาทำโคกหนองนา ผมจ้างรถไถผมจ้างรถแมคโครผมจ้างคนงานผมซื้อต้นพันธุ์ต่างๆเข้ามา ผมสร้างโรงเรือน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมลงทุนไปในที่นี่ ไม่รวมที่ดินนะครับเพราะที่ดินที่นี่เป็นมรดกของคุณแม่ ผมบอกท่านผู้ชมได้เลยครับ ถ้าตีเป็นมูลค่าของเงินแล้วไม่ได้สูงเกินกว่าที่พ่อแม่ผมต้องหาในการส่งเสียผมจนกระทั่งผมเรียนจบนะครับ แล้วการที่ผมเรียนจบมา ผมออกไปทำงาน รายได้ผมได้จากรัฐบาล เพราะผมกินเงินเดือน หลังจากที่ผมลาออกไปทำบริษัทเครื่องมือแพทย์ ผมก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวผมเอง ลงทุนใช้จ่ายเงินเยอะแยะมหาศาลเลย ต้องดูแลพนักงาน แล้วในวันที่ผม ต้องหันหลังให้กับวงการธุรกิจที่ผมสร้าง ผมกลับไม่เหลืออะไรเลย แต่วันนี้โคกหนองนาที่นี่ เราอาจจะเริ่มต้น จากต้นทุนที่เรามีเล็กน้อย ค่อยๆหากิ่งพันธุ์ค่อยๆหาเมล็ดพันธุ์เพาะชำไว้ พอมันโตตรงไหนที่มันน้ำไม่ท่วมพอปลูกได้ไม่ต้องปรับพื้นที่แค่มาถากถางก็ใช้แรงตัวเองมาทำตรงไหนที่มันต่ำจะต้องใช้รถไถมาปรับพื้นที่หรือจ้างรถแมคโครมาขุด ก็ค่อยๆเก็บเงิน แต่ละส่วนค่อยๆทำเป็นเฟส ไม่ต้องทำทีเดียวเยอะแยะ ค่อยๆศึกษาและเรียนรู้ ความอุดมสมบูรณ์จะค่อยๆเข้ามาในพื้นที่ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัว มีต้นไม้พืชผักให้ขาย มีสัตว์เลี้ยงมีปูปลาให้ขาย รายได้มันก็จะค่อยๆตอบแทนเรากลับมา ถามว่า มันจะคืนทุนเมื่อไหร่ มันจะคืนทุนวันที่เรารู้สึกว่าเราไร้กังวลแหละกับโคกหนองนา แต่จะไปให้ระบุว่าปีนี้2 ปี 3 ปี 5 ปีคืนทุนไม่ใช่ แต่การที่ผมทำและผมมีความสุขเพราะอะไรครับ เพราะผมเห็นการพัฒนาผมเห็นการเติบโต ระบบน้ำที่นี่อุดมสมบูรณ์ ปูปลาเต็มท้องไร่ท้องนา ต้นไม้เริ่มปลูกเริ่มเขียวขจี เพิงพักเริ่มมี ความสะดวกสบายถนนหนทางไฟฟ้าเริ่มติดตั้ง มันเริ่มทำให้ผมรู้สึก สบายใจมั่นใจขึ้น ถึงจุดหนึ่งมันเริ่มมีรายได้ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง นั่นแหละคือสิ่งที่จะบอกเราว่ามันเริ่มคืนทุนแล้วนะ แต่ถามว่าวันนี้ เราทำไมถึงเอาโคกหนองนา ไปตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่จะคืนทุน ขนาดอาชีพที่เราทำวันนี้ เรียนจบมาทั้งชีวิตออกไปทำงานไม่รู้กี่สิบปี แต่วันนี้อาชีพที่เราทำ ที่เราทุ่มเทเรียนรู้ มันกลับทำให้เรายังต้องมาหาอาชีพอื่นในวันนี้ เพราะฉะนั้นผมอยากให้พวกเรา ให้โอกาสสำหรับ การทำโคกหนองนากับตัวเอง อย่าบอกว่าโคกหนองนาคืนทุนเมื่อไหร่ อย่าบอกว่าโคกหนองนาต้องใช้ทุน จงให้ความยุติธรรมโคกหนองนาเหมือนกับอาชีพอื่นที่คุณเคยทำมา มันจะทำให้เราค่อยๆสร้างมันออกมา แต่ถ้าวันนี้เราเคยล้มเหลวมาทั้งชีวิต แล้วพอจะมาทำเกษตรมาทำโคกหนองนา เรากลับตั้งเงื่อนไข กลับตั้งคำถามกับมัน มันก็จะเท่ากับเราปิดกั้นโอกาสตัวเองครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ให้ความรู้กับใครหลายๆคน และถ้าหากท่านผู้ชมฟังแล้วรู้สึกว่าชอบ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ